มาพี่น้อง มื้อนี้เราสิพามาปลูกหน่อไม้ฝรั่งที่เรากาเบี้ยหรือปลูกอันเอาไว้ในถุงดัง ถุงสีดำเนาะ ถุงดำใหญ่ขนาดใหญ่ดอก แต่ว่ามันอันรู้สึกว่ามันหน่อมันบ่ขึ้นปานใดและหน่อมันน้อยๆ เราก็เลยจะย้ายมันลงในดิน ดินหน้าบ้านเนาะ ตัวที่เป็นสวน เราเฮ็ดสวนอ้อมรั้วไว้นะ ก็จะมาลงไว้ ก็แรกเราก็ขุดดินมันให้เป็นร่องน้อยๆหนึ่งแล้วเราก็มาแกะ แกะออกมาเบิ่งฮากมันจะหลายแท้หลายว่าสมพอมันบ่อยากขึ้นหน่อ เพราะว่ามันเต็มแฮงนั้น ฮากมันจะอัดไว้อยู่กับถุงยาง มันบ่ลงดินได้ แต่มันหน่อมันก็ขึ้นมาหลายอยู่ แต่มันยังบ่ใหญ่หลายปานใด เดี๋ยวเราก็มาดึงออกก่อน เราก็จะเอาลงมาแล้วเราก็จะแกะถุงออกให้เบิดทุกอัน ทุกอันที่แกะออกมานี่ฮากเต็มเบิดเลย เดี๋ยวเอาจับน้องลงดินเบิ่ง บางทีก็อาจจะได้กินหน่อหลายขึ้นในเบิ่งทรงนี้นะ เรานะเป็นคนที่มักปลูกทุกอย่าง ที่ที่แบบเอออยากจะลองอยากจะปลูกเบิดทุกอย่างเลย อยากกินหยังเราก็อยากปลูก อยากมีดินหลายๆ แล้วก็ปลูก กุหลงกุหลาบดอกมงดอกไม้ของเราเนาะแต่ละมื้อ แต่ว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดยากแด่ ดินก็เปียก ฝนตกทุกมื้อเลย หาเวลาเฮ็ดหยังบ่ได้ แทบว่าจะบ่มีเวลาเฮ็ดเลย แล้วเราเอาลงแล้วแล้วก็มาถมดิน ดินที่ถมก็บ่ได้เป็นดินอิหยังพิเศษดอก เป็นดินน้ำของที่เราขนเอามาถมปะไว้อยู่แถวนี้ มันจะต่ำกว่าบ่อนอื่น เราก็จะมาถมน้องข้าวเลยจ้ะ ถมให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ต้นที่เราเอามาปลูกนี่ก็น่าจะได้อายุประมาณ สี่ห้าเดือนแล้วแหละ เพราะว่าเราปลูกตั้งแต่อันช่วงเดือนสามเดือนสี่พู้นบ่ บ่แน่ใจ โดนแล้วแหละ แต่ว่าเราปลูกใส่ถุงยางเนาะ คือรู้หั้นแหละ มันก็เลยค่อนข้างจำกัดพื้นที่ ฮากมันก็เลยแล่นบ่ดี อีกส่วนหนึ่งหั้นเราจะปลูกใส่อันกระถาง อ่ะบ่แม่น กล่องโฟมเนาะ ชุดก่อนที่เราอันขึ้น อันนั้นเดี๋ยวนี้หั้นหน่อมันกำลังขึ้นนะคะหลายๆ หลังจากที่เราถมอิหยังแล้วเนาะทุกอัน แล้วเราก็จะมามัดน้อง กิ่งน้องไว้ เลือกไว้กิ่งสองกิ่งแต่ละต้น เลือกไว้แล้วเราก็เอามามัดจับไว้ให้มันเป็นระบบระเบียบ แล้วก็เอาอันขี้แกบไก่เนาะ อยู่บ้านเราจะซื้อขี้แกบไก่มาปะไว้ แล้วก็มาถอก ที่จริงถ้าเป็นดินอัน ดินผสมกับขี้งัวหรือว่าดินผสมกับปุ๋ยหมัก แล้วก็มาถอกโปกหน้ามันก็จะดีกว่า แต่นี่มันจะเป็นขี้แกบกับขี้ ขี้แกบไก่กับขี้ไก่หั้นนะ แล้วมาปากไว้แล้วมันฝนตกใส่ มันค่อนข้างเปียกแหละ มันยังบ่ทันได้หมักเทื่อ แต่ก็เลยว่าเออมาใส่เลยซะ มาถมตื่ม เราก็ใส่ถมตื่มปะไว้แบบนี้ บ่ฮู้ว่าสิได้กินบ่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้า เดี๋ยวอันนี้ช่วงดินแถวนี้มันจะต่ำแด่ สงสัยน้ำสิท่วมก่อนเบิ่งทรง